สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ดิฉันนางสาวศิริยากรกิตติศรีวรพันธ์ เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล
ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ ยตโคตร เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา
ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 3 มีนาคม 2566 ดังนี้ค่ะ
Hello everyone, welcome back to our channel, Nakhon Phanom Provincial Office of Labor Protection and Welfare. Today, we are going to report our news in this week. Make sure that you're watching until the end of our program and you will see what we do in this week. So it's time to our story.
วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 โดยจังหวัดนครพนม นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นายวันชัยจันทร์พร เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการจังหวัด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมพระธาตุพนมชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังใหม่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ในการนี้นางสาวสินีนาถบุญเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรพัฒน์ปทุมกายะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย พร้อมขานรับนโยบายจังหวัด และจะขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อไป ด้วยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยอธิบดีกรม นายนิยมสองแก้ว จัดประชุมกรมครั้งที่ 2/2566 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ผ่านระบบทางไกลสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารือข้อราชการ และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ในการนี้นางสาวสินีนาถบุญเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยนางสาวกรพัฒน์ปทุมไกรยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงาน ได้เข้าร่วมประชุมดังกล่าวด้วย อีกทั้งร่วมหารือข้อราชการ และรับทราบข้อสั่งการของกรม วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 โดยจังหวัดนครพนม นำโดยนายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชน จัดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning หาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์ ถนนสวรรค์ชายโขง หลังโรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิวนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ ทำความสะอาด เก็บขยะ ส่งเสริมนโยบายการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนม ในการนี้นางสาวสินีนาถบุญเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ได้มอบหมายให้นางสาววิลาวัลย์ศรีหาเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสุนันทาเกียรติวงศ์นอก นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ได้เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วย อีกทั้งได้เชิญชวนกลุ่มแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมกิจกรรม Big Cleaning โดยพร้อมเพรียงกัน ในวันเดียวกัน โดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ จัดกิจกรรมเสวนา KM ออนไลน์ ในหัวข้อผนึกกำลังหยุดยั้ง PM 1.5 จากระบบเปิดภาครัฐ สู่การปฏิบัติเชิงพื้นที่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Facebook และ YouTube Live สำนักงานกพร.เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลนวัตกรรม ประสบการณ์ ข้อคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ ในการนี้ นางสาวสินีนาถบุญเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม มอบหมายให้นางสาวกรพัฒน์ ปทุมไกยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ได้เข้าร่วมรับฟังในการเสวนาดังกล่าวด้วย และจักนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทจังหวัดนครพนมต่อไป ในเวลาถัดมา นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดกิจกรรมสภากาแฟ นครพนมยามเย็น ณ โชว์รูมศูนย์บริการโตโยต้าเจริญศรีนครพนม จังหวัดนครพนม มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนรับฟังข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะ แนวทางในการพัฒนาจังหวัด และแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานภาคเอกชน พ่อค้าและประชาชน เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวอย่างหนาแน่นในการนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม นางสาวสินีนาถบุญเนตร พร้อมด้วยนางสาวกรพัฒน์ปทุมไกรยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นายอเนกกุลพ่วง นิติกรชำนาญการ และนายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ได้เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วย วันที่ 1 มีนาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม โดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม นางสาวสินีนาถบุญเนตร ได้มอบหมายให้นางสาววิลาวัลย์ศรีหาเศรษฐ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายเกรียงไกรดวงสา นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ดำเนินการส่งเสริมสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ 2 แห่ง ได้แก่ 1. บริษัท SDJ Inter จำกัด สาขานครพนม 2. บริษัททรัพย์อมร 2000 จำกัดนครพนมเพื่อส่งเสริมความรู้การดูแลสุขอนามัยพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นให้แรงงานหญิงมีความตระหนักรู้ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง และได้รับสวัสดิการแรงงานที่เหมาะสม พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงและบุตร โดยการส่งเสริมการจัดตั้งให้มีมุมนมแม่ในสถานประกอบกิจการ ในวันเดียวกัน นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานเปิดโครงการประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารงานเชิงพื้นที่ แบบบูรณาการ และการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ One Plan ณ ห้องประชุมยงใจยุทธ ศาลากลางจังหวัดนครพนม จังหวัดนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบนโยบายและแนวทางในการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ เพื่อใช้เป็นกรอบในการพัฒนาจังหวัด และเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของหน่วยงานและสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนและประสานแผนพัฒนาพื้นที่ เพื่อการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดนครพนม ในการนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม นำโดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม นางสาวสินีนาถบุญเนตร พร้อมด้วยนางสาวกรพัฒน์ปทุมไกรยะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมในการประชุมดังกล่าวด้วย พร้อมขานรับนโยบายจังหวัด และแนวทางในการบริหารงานดังกล่าว เพื่อการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของประชาชนอย่างแท้จริง วันที่ 2 มีนาคม 2566 นายวันชัยจันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานนำคณะหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และสื่อมวลชน ร่วมพิธีการวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2566 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย และเทิดพระเกียรติพระปรีชาสามารถ ด้านงานช่าง ในฐานะทรงเป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ในการนี้ นางสาวสินีนาถบุญเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ได้เข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ดังกล่าว พร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดนครพนม เปิดกิจกรรมตลาดถนนคนเดิน หมู่บ้านวัฒนธรรม 9 ชนเผ่า 2 เชื้อชาติ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมรายได้ให้แก่ประชาชนในเขตพื้นที่ 12 อำเภอ จังหวัดนครพนม รวมทั้งส่งเสริมสินค้าโอท็อปท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ในการนี้ นางสาวสินีนาถบุญเนตร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม ได้เข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วยพร้อมทั้งได้ส่งเสริมสินค้าเกษตรกรรม ผลิตภัณฑ์พื้นเมือง จากประชาชนที่นำมาจัดจำหน่าย และประชาสัมพันธ์ให้แก่นักท่องเที่ยวที่มาร่วมเดินชมตลาดถนนคนเดินแห่งนี้ด้วย วันที่ 3 มีนาคม 2566 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม นำโดยสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนม นางสาวสินีนาถบุญเนตร จัดประชุมสำนักงานครั้งที่ 6/2566 ประจำเดือนมีนาคม 2566 ณ ห้องประชุมมรุขานครชั้น 2 อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อหารือข้อราชการ แนวทางการปฏิบัติงาน โครงการ กิจกรรม ประจำเดือนมีนาคม สรุปผลการดำเนินงานในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 และการพิจารณาจัดเตรียมข้อมูลประกอบการตรวจราชการกระทรวงแรงงาน วันที่ 15-16 มีนาคม 2566 และการพิจารณารับรางวัลเลิศรัฐ รวมถึงการบริหารแบบมีส่วนร่วมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ITA
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ข่าวประจำสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครพนมค่ะ
Alright, this is all we done in this week. Thank you for you watching me right now and don't forget to subscribe, like and share. And see you again next week.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ.